หรอ หรอ แกล้งจริงเลย พี่กี้แกล้ง
ยืนตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหนครับ อ๋อตรงนี้เลย ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรวมเลยนะคะ
นั่งหน้านั่งหน้า
แต่ละ ถอยไปอีกนิดนึงได้ไหมคะถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึง
เข้าไปใช่ไหม
นอนนะนอนนะโอเคได้ค่ะโอเคค่ะพี่นอนก็ได้ค่ะ
โอเค
เข้าค่ะเข้าเลยค่ะ เห็นนะคะเห็นอยู่ดีเข้าเลยค่ะ
เข้าเลยค่ะเข้าเลย
โอเค ก้าวนับเลยก็ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
เย้
เอากล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสองสาม
เย้เย้เย้
เออเพิ่งเห็น
อ้าว สวยอย่างนี้
ขอขอยืมมันหนึ่งสิ
เป็นเป็น
เป็นเป็นอะไรนะ
สองอัน
ยาดมสมสุขดี สมพงษ์สุขดีครับ อยู่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้บ้าดาราใครอ่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
นายสมศักดิ์ทองมากจากสนรอค่ะ นายสมศักดิ์ทองมากค่ะ
อยู่ไหมครับ อยู่นะครับ โอเคครับผมต่อไปตัวที่เก้าครับผม
สรกนะคะ ค่ะ นายนครินทร์เทพรักษ์ค่ะ อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่นะคะค่ะ
ไม่อยู่นะครับตัวที่เก้ายังอยู่ครับผม
นายสถาพรสุนศรีประเสริฐครับจากกองนิคมครับ
กองนิคมครับ
นายสถาพรสุนศรีประเสริฐครับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับ โอเค ครับผม
อยู่ไม่อยู่ครับ ขออยู่นะครับ
อยู่ค่ะมีคนน้อยอยู่นะคะ
ครับผมพัดลมตัวสุดท้ายนะครับอ่า
นางอรชรประเทศค่ะ
โอเคอันนี้รู้เลยว่าอยู่นะครับผม
ถ้าเสียงกรี๊ดมารู้เลยโอเค
อ่าต่อไปนะครับพัดลมสิบแปดนิ้วยี่ห้อฮันตาเร่ครับผมสิบตัวนะครับอ่าตัวที่หนึ่งนะครับ
นายสุบินน้อยศรีค่ะ
อ่าอยู่นะครับอ่าโอเคครับผมต่อไปพัดลมสิบแปดนิ้วตัวที่สองครับ
นางสาวสุชาดาเหลืองตะโกครับสรกครับ
สองกองอยู่ไหมครับ อยู่โอเคอยู่นะครับต่อไปพัดลมสิบแปดนิ้วตัวที่สามครับ
สกพนะคะ คุณ ธนะ ธนพัฒน์ค่ะเพลงเสงค่ะใช่ไหมคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ
อยู่ไหมครับ ชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ
คุณ
อยู่นะครับโอเคครับต่อไปตัวที่สี่ครับเชิญเลยครับ ก็ออกมาแล้วนะครับของรางวัลรอบแรก
รับรางวัลกันไปแล้วนะคะด้านซ้ายมือนะคะ
นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นการแสดงบ้างนะครับของแต่ละที่ได้ส่งกันมานะครับจะได้ชมก็จะแข่งกีฬาแล้ว
ใช่ค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะวันนี้มีการแสดงของพนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกด้วยนะคะ
ไปด้วย
ชุดแรกก็จะเป็นของ สีชมพูจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเรายังมีพัดลมเหลืออยู่นะครับ
อ้าวเหลือเหลือกี่ตัวคะ
ประมาณห้าตัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อเลยนะครับผมคุณอ่านว่ามาเลยครับ
อยู่ในชุดก็มีห้าคนนะคะ
นางสาวสุชาดาวิประเสริฐครับจากแผนกครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ไหมครับ โอเคอยู่นะครับต่อไปเลยครับ
ค่ะ